Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Para musallin musalliyat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, dengan bahasa yang akan digunakan dengan sesingkat mungkin selepas kita bersolat subuh, yang mana kita dalam keadaan yang hati kita yang murni, iman kita yang baru saja kita bersama-sama kita berjumpa dan juga kita bercakap dengan Allah Subhanahu Wa Taala, pencipta kita. Dan ini adalah waktu yang agak sebaik mungkin bagi para pelajar dan juga pada mudzakirin dan juga para muhadirin di Jamiah Fatani. ช่วงเวลาที่สะอาดที่สวยงามที่ปลอดภัยที่สุดจากการคุกคามและก็การรุกรานของชัยฏอนสำหรับบุคลากรสำหรับผู้บริหารและนักศึกษามหาวิทยาลัยฟาฏอนีก็คือช่วงเวลาหลังซุฮรีเพราะเราเริ่มมาทำงานเราเริ่มมาเรียนหนังสือช่วงเวลาแปดโมงเช้าเก้าโมงเช้าเนี่ยเราก็เจอกับการรุกรานการคุกคามของชัยฏอนมาหลายยกแล้ว แล้วก็บางทีพวกเราก็ละหมาดอัสรีที่นี่บางทีก็ไม่มีเวลาละหมาดอัสรีที่นี่อาจจะเป็นภารกิจต่างๆแต่ช่วงเวลาที่พวกเราอยู่ด้วยกันแล้วก็อยู่ในมัสยิดแห่งนี้ผมขออนุญาตใช้เวลาประมาณ ห้าหก นาทีที่จะพูดคุยภารกิจของมหาวิทยาลัยอาจจะเป็นการสรุปช่วงเวลาสั้นๆถึงภารกิจของท่านอธิการเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ประเทศศรีลังกาที่ท่านได้ไปในฐานะที่เป็นคณะกรรมการก่อตั้งสันนิบาตมุสลิมโลก I just would like to make use of this five to six minutes of uh, reports of the rector's program in Sri Lanka, which he was there as the founding member of Muslim World League, presenting paper on Islam and peaceful coexistence between and among religions. We were there for two days conference organized by Muslim World League, by the participations of different groups of Muslim Ummah in Sri Lanka itself, as well as different religions in Sri Lanka. Those who participated in the conference, ranging from the biggest group of Buddhism, Christianity, and also Hinduism. And of course, as I mentioned earlier, that the role of the rector As the founding member, founding committee of Muslim World League or Rabita Al-Islami. It is very interesting that Muslim in Sri Lanka, even though the number is not that big, just two million out of twenty million of uh, the total population of the country, but they are doing quite well, and their, their roles are, mashallah. In Sri Lanka, there are five Muslim ministers. Muslim are minorities, but there are five Muslim ministers in Sri Lanka and six deputy ministers. ถึงแม้ว่าประชากรมุสลิมจะเป็นประชากรส่วนน้อยในประเทศศรีลังกา นะครับ น้อยกว่าพุทธ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวสิงหล แล้วก็ฮินดูซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวทามิล ชาวทมิฬนะครับซึ่งมักจะมีปัญหาของการทำสงครามระหว่างกัน แล้วก็มุสลิม ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยพูดภาษาทมิฬหรือภาษาทามิลแต่ในขณะเดียวกันก็ใช้ภาษาสิงหลได้ กลุ่มประชากรมุสลิมซึ่งมีประชากรแค่สองล้าน แต่มีรัฐมนตรีที่เป็นมุสลิมถึงห้าคน และรัฐมนตรีส่วนใหญ่ที่เป็นรัฐมนตรีสำคัญสำคัญเช่นรัฐมนตรี Commerce and Industry รัฐมนตรีที่ดูแลกิจการด้านการค้าการขาย แล้วก็การอุตสาหกรรมมันเป็นมุสลิม และอายุไม่ถึงห้าสิบปีด้วยซ้ำไป ซึ่งมีอนาคตที่ค่อนข้างจะไกลมาก แล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีมุสลิมซึ่งมีอายุเกือบหกสิบปี เกินหกสิบปีก็มีพอสมควรครับ แล้วก็มีรัฐมนตรีช่วยที่เป็นมุสลิม ซึ่งดูแล้วเนี่ยเป็นเป็นประเทศที่น่าสนใจพอสมควร แล้วที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ประเทศศรีลังกาเนี่ยมีองค์กรหนึ่งที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นองค์กรที่ได้เดินนโยบายคล้ายๆกับที่ท่านอธิการของเรากำลังทำอยู่ก็คือเรื่องของอุมมะฮ์วาฮิดะห์มี National Shura Council. There is one uh, body in the Sri Lanka which is called National Shura Council. In this council there is there are at least eighteen organizations ranging from Salafi group to Sufi group. เอาแบบนี้นะครับ ตั้งแต่กลุ่มซาลาฟีจนกระทั่งกลุ่มซูฟีตอริกัตต่างๆ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยองค์กรหลักๆ สิบแปด องค์กร ใน สิบแปด องค์กรเนี่ยก็จะมีการรวมตัวกันแล้วก็ตั้งสภาชูรอแห่งชาติขึ้นมาซึ่งท่านอธิการก็ได้มีโอกาสไปร่วมพบปะพูดคุย แล้วก็ได้นำเสนอสาร ที่เกี่ยวข้องกับอุมมะฮ์วาฮิดะห์ แล้วก็หลังจากการพูดคุย ผู้บริหารองค์กรหลายๆท่านก็เดินมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หลักผู้ใหญ่ในองค์กรนี้ได้เดินมาหาอธิการแล้วก็ได้ชื่นชมกิจการ หรือการต่อสู้เพื่ออุมมะฮ์วาฮิดะห์โดยใช้กระบวนการอุมมะตุลวะซตอ ที่ท่านอธิการในฐานะที่เป็น ประธาน สภาศาสนสัมพันธ์แห่งประเทศไทยสมัยที่สองได้ดำเนินการอยู่ แล้วก็หลายคนก็ มาทักทายท่านแล้วก็บอกว่าอันตุมรออีซุนาอันตุมเชคุนา ถึงแม้ว่าจะอยู่กันคนละประเทศแต่ว่าชาวศรีลังกา มีประสบการณ์ที่ต้องใช้ชีวิตร่วมกับชาวพุทธซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศคล้ายๆกับประเทศไทย เพราะในโลกนี้มีประเทศอยู่สองประเทศที่มีประสบการณ์คล้ายๆกันก็คือประเทศศรีลังกาซึ่งคนส่วนใหญ่เป็นพุทธประเทศไทยคนส่วนใหญ่เป็นพุทธแล้วก็มุสลิมเป็นชนส่วนน้อย นะครับ แต่ศรีลังกาโดยเฉพาะยิ่งโอกาสทางการเมืองก็ไปไกลมากไกลมากกว่าเรา นะครับถ้าหากว่าเห็นตลาดที่ไหนต้องเดาไว้ก่อนว่าที่นั่นมีมุสลิม ตรงกันข้ามกับพี่น้องมุสลิมในประเทศไทยเห็นตลาดที่ไหนนี่คือคนจีนมาทำมาค้าขายและมุสลิมก็จะเป็นแค่ผู้เข้ามาในตลาดเพื่อจะทำการซื้อขาย แต่ประเทศศรีลังกาต่างกัน เฉพาะกรุงโคลัมโบ ถ้าเห็นห้างเห็นตลาดเห็นการชุกชุมของการซื้อขายที่นั่นต้องเป็นมุสลิมที่เป็นผู้ขายและทั้งสิงหลซึ่งเป็นชาวพุทธทั้ง ทั้งทั้งคนที่ใช้ภาษาตามิลซึ่งเป็นชาวซึ่งเป็นฮินดูมาเป็นผู้ซื้อซะส่วนใหญ่ เพราะมุสลิมจะเป็นผู้รู้เป็นผู้ที่ถูกรู้จักว่าเป็นนักธุรกิจเป็นนักค้าขายในกรุงโคลัมโบ จึงกลายเป็น กรุงที่ น่าสนใจก็คือเป็นประเทศที่ชาวพุทธเป็นชาวเป็นชนส่วนใหญ่ แต่ มุสลิมเป็นชนส่วนใหญ่ในกรุงโคลัมโบ นะครับ ทีนี้ประเด็นต่อมาที่จะขออนุญาตพูดคุยในช่วงเวลาสั้นๆนะครับให้กับพวกเราก็คือว่านอกจากท่านอธิการ ได้ไปร่วมกิจกรรมที่จัดโดยสันนิบาตมุสลิมโลกแล้วเนี่ย ก็ได้มีโอกาสได้ไปร่วมสร้างความสัมพันธ์กับสองมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่เราได้ไปเยี่ยมก็คือมหาวิทยาลัยนาซิมียะห์ ซึ่งได้ ก่อตั้งมาเป็น ปีที่สี่สิบเจ็ด เป็นมหาวิทยาลัยที่ได้รับการวะกัฟจากคนคนเดียว พื้นที่น่าจะอยู่ประมาณ เกือบจะ ห้าสิบไร่ คนคนเดียวที่บริจาค แล้วก็สามารถที่จะผลิตอุลามะจนถึงปัจจุบัน ประธานสภาอุลามะ รองประธานสภาอุลามะ ซึ่งไม่เคยไปเรียนต่างประเทศเลยแต่ภาษาอาหรับดีมากๆจนกระทั่งท่านอธิการยอมรับเป็นคนที่ภาษาอาหรับดีคนหนึ่งในย่านเอเชียใต้แล้วก็เอเชียเนี่ยก็คือท่านอากัรมุฮัมมัดรองรองอธิการบดีมหาลัยนาซีบียะห์ไม่เคยไปเรียนโลกอาหรับเลยทั้งตรีทั้งโทเรียนในประเทศศรีลังกาอย่างเดียวแต่ภาษาอาหรับท่านอธิการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในผู้คนที่ท่านเคยพบมาและภาษาอาหรับดีมากๆโดยเฉพาะยิ่งตอนที่ present ในงานสัมมนานานาชาติที่จัดโดยสภาไอ้จะจัดโดยรอบิตอ เราได้ตกลงในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนอาจารย์และก็ในการให้ทุนนักศึกษามาเรียนที่นี่ อีกมหาลัยหนึ่งก็คือมหาลัยอาอิชาซิดดีกะห์มหาลัยอาอิชาซิดดีกะห์ซึ่งอธิการบดีมหาลัยอาอิชาซิดดีกะห์เชคอิบราฮิมมุฮัมมัดเนี่ยเป็นเพื่อนกับอธิการบดี สมาลุตฟีของเราในขณะที่ท่านเรียนปริญญาโทอยู่ที่มหาลัยอิหม่ามที่ริยาด เพราะนั้นก็เป็นโอกาสหนึ่งที่วันนี้เนี่ยมหาลัยฟาตอนีหลังจากที่ก่อตั้งมาสิบแปดปี เราเริ่มที่จะเป็นมหาลัยผู้ให้ ไม่ใช่เป็นแค่มหาลัยผู้รับเพราะนั้นความสัมพันธ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานวิเทศสัมพันธ์ในอนาคตของมหาลัยฟาตอนีไม่ใช่ไปสร้างความสัมพันธ์เพื่อที่จะขอความช่วยเหลือจากมหาลัยอื่นเท่านั้น เรากำลังจะขยับตัวเองไปสู่การเป็นมหาวิทยาลัยแม้เราอาจจะยอมมองว่าเรายังไม่พร้อม even though we think that we are not ready yet to be giver, but the rector mentioned that we are now trying to reach the world as giver rather than just only being recipients of help and assistance. เพราะนั้นการเดินทางไปศรีลังกาในครั้งนี้ของท่านอธิการบดี ผมได้ติดตามท่านท่านก็ได้มอบนโยบายนี้บอกว่าหลังจากนี้มหาลัยฟาตอนีจะทำหน้าที่เป็นผู้ให้ ให้ทั้งทางวิชาการให้ทั้งทางความช่วยเหลือในเรื่องของการบริหารจัดการอย่างน้อยที่สุดประสบการณ์สิบแปดปีที่เราก่อตั้งมหาวิทยาลัยในประเทศที่มุสลิมเป็นชนส่วนน้อยในสายตาของพี่น้องมุสลิมในหลายประเทศถือว่าเป็นประสบการณ์ที่มีค่ามากๆหลังจากนี้อินชาอัลลอฮ์มหาวิทยาลัยอิสลามที่จะเกิดขึ้นที่ประเทศกัมพูชา ก็จะขอความช่วยเหลือจากมหาวิทยาลัยฟาตอนีเพื่อไปสอนบทเรียนในการก่อตั้งมหาวิทยาลัยวะกัฟแบบนี้ แล้วก็อินชาอัลลอฮ์ภายในเวลาก่อนสิ้นปีนี้ มหาวิทยาลัยหรือสถาบันอุดมศึกษาที่จะเกิดขึ้นที่ประเทศฮ่องกง ซึ่งก่อตั้งจะก่อตั้งขึ้นมาจากโรงเรียนเอกชน โรงเรียนเอกชนซึ่งสุดท้ายได้รับการดูแลจากรัฐบาลฮ่องกง นะครับเพื่อที่จะตั้งขึ้นมาเป็นมหาวิทยาลัย ในประเทศฮ่องกงเป็นมหาวิทยาลัยอิสลามแต่อาจจะไม่ใช่ชื่อว่าอิสลามเนี่ย เขากำลังขอให้มหาวิทยาลัยฟาตอนีเป็นพี่เลี้ยง แล้วก็อธิการบดีของเรา อาจจะต้องไปเป็นไปเป็นผู้ช่วยมหาวิทยาลัยอื่นในฐานะกรรมการสภามหาวิทยาลัยณต่างประเทศหลังจากที่สิบแปดปีที่ผ่านมาเราเคยเชิญคนต่างประเทศมาเป็นกรรมการสภาให้เรา วันนี้ ปีสองพันสิบหก อธิการบดีเริ่มที่จะไปเป็นกรรมการสภา ที่เป็นตัวแทนจากต่างประเทศ เริ่มต้นจากมหาลัยอาชาซิดดีกอฮ์ซึ่งทางอธิการก็ได้แต่งตั้งอธิการบดีของเราเป็นกรรมการสภามหาลัยอาชาซิดดีกอฮ์ของประเทศศรีลังกาเรียบร้อยแล้ว และอินชาอัลลอฮ์ปีหน้าทางประเทศทางทางประเทศกัมพูชาจะตั้งวิทยาลัยอิสลามนานาชาติ ก็จะตั้งอธิการบดีของเรา จะขออนุญาตตั้งอธิการบดีของเราเป็นกรรมการสภาวิทยาลัยอิสลามนานาชาติของเขา และอินชาอัลลอฮ์ก่อนก่อนสิ้นปีหรืออาจจะเป็นต้นปีหน้าเนี่ย สถาบันการศึกษาชั้นสูงของมุสลิมในฮ่องกงก็จะขออนุญาตแต่งตั้งอธิการบดีเป็นกรรมการสภาเช่นเดียวกัน เรากำลังทำงานในมิติผู้ให้ แม้ว่าเรายังไม่พร้อมที่จะให้กับคนที่มีมากกว่าเรา เช่นมาเลเซีย อินโดนีเซีย หรือโลกอาหรับ แต่เรากำลังทำหน้าที่เป็นผู้คือเราตรงนี้คืออธิการบดีแล้วก็พวกเราทั้งหลาย สำหรับมุสลิมที่อยู่ในประเทศที่มีชนส่วนน้อยนะครับ เพราะนั้นจึงขอเชิญชวนพวกเราทุกคนมาร่วมกับวิสัยทัศน์ของอธิการนโยบายของอธิการก็คืออย่างน้อยเนี่ยเราจะทำตัวอย่างไรให้เราเป็นผู้ให้บ้าง หลังจากที่เราเป็นผู้รับมาตลอดชีวิตนะครับ ก็ขอเชิญชวนพวกเรานะครับโดยเฉพาะยิ่งนักศึกษาใหม่ ทั้งหลายที่ยังรู้จากอธิการไม่มากนัก รู้จักมาอะไรไม่มากนักเนี่ยนะครับ ก็ขอเชิญชวนพวกเราทุกคนเริ่มต้นวันนี้จากกับการบทบาทของการเป็นผู้ให้ นอกจากจะเป็นผู้รับอย่างเดียว อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อืม